เฉลยแบบฝึกหัด 7.2.1 นะคะ การหาผลคูณของจำนวน 1 หลักกับจำนวน 3 หลักโดยการตั้งคูณ ข้อที่ 1 เติมตัวเลขแสดงจำนวนค่ะ ข้อ 1 ย่อย 312 คูณ 2 เราจะแสดงวิธีการโดยการตั้งคูณนะคะ 312 เป็นตัวตั้งคูณด้วย 2 เริ่มคูณในหลักหน่วยก่อนนะคะ จากโจทย์2คูณ2ได้4นะคะ เขียนมาให้แล้ว ต่อไปนำ2ไปคูณ1ในหลัก10 2คูณ1ได้2 เขียน2ให้ตรงกับ1ในหลัก10 2คูณ3ได้6 เขียน6ให้ตรงกับเลข3ในหลักร้อยนะคะ คำตอบคือ 624 ต่อไปข้อที่2ค่ะ 112คูณ4คูณในหลักหน่วยก่อนนะคะ4คูณ2ได้8 ต่อไป4คูณ1ได้4 เขียน4ให้ตรงกับเลข1ในหลัก10 ขั้นต่อไปนะคะ นำ4ไปคูณ1ในหลักร้อยได้4 เขียน4ในหลักร้อยให้ตรงกับเลข1ค่ะ คำตอบคือ 448ข้อที่3ค่ะ 303 คูณด้วย3นะคะ ในข้อนี้เราจะนำ3ไปคูณกับ3ในหลักหน่วยก่อน3คูณ3ได้9 เขียน9ในหลักหน่วย ต่อไปค่ะ3คูณ0ได้0นะคะ ขั้นต่อไปนำ3ไปคูณ3ในหลักร้อยได้9 เขียน9ในหลักร้อย คำตอบคือ 909 นะคะ ข้อที่4ค่ะ101คูณ5 นำ5ไปคูณกับ1ในหลักหน่วยก่อนนะคะ5คูณ1ได้5 5คูณ0ได้0และ5คูณ1ในหลักร้อยได้5นะคะ คำตอบคือ 505 ข้อที่5ค่ะ111คูณด้วย8ดังนั้นตรงนี้เราจะเติมเลข8นะคะ นำ8ไปคูณกับ1ในหลักหน่วยได้8เขียน8ในหลักหน่วย ในหลัก10ก็เช่นกันค่ะ8คูณ1ได้8ในหลักร้อย8คูณ1ได้8เขียน8ในหลักร้อยนะคะ คำตอบคือ 888 ข้อที่6ค่ะ410คูณ2เราจะนำ410เขียนเป็นตัวตั้งนะคะ และคูณด้วย2เริ่มคูณในหลักหน่วย2คูณ0ได้0 2 คูณ 1 ได้ 2 และ 2 คูณ 4 ได้ 8 คำตอบคือ 820 นะคะ ต่อไปข้อ 2 ใหญ่นะคะ หาผลคูณ ข้อ 1 ย่อย 7 คูณด้วย 101 นะคะ จากโจทย์นักเรียนจะเห็นว่า 7 เป็นตัวตั้ง และ 101 เป็นตัวคูณนะคะ แต่ถ้าเรามาเขียนแสดงวิธีทำ เราจะนำ 101 มาเขียนเป็นตัวตั้ง และคูณด้วย 7 นะคะ ขั้นที่ 1 นะคะ 7 คูณ 1 ในหลักหน่วยได้ 7 ต่อไปค่ะ 7 คูณ 0 ในหลัก 10 ได้ 0 เขียน 0 ในหลัก 10 7 คูณ 1 ในหลักร้อย ได้ 7 เขียน 7 ในหลักร้อย คำตอบคือ 707 นะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ 9 คูณ 111 นำ 111 มาเขียนเป็นตัวตั้งและคูณด้วย 9 นะคะ 9 คูณ 1 ได้ 9 9 คูณ 1 ได้ 9 9 คูณ 1 ได้ 9 คำตอบคือ 999 นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ 3 คูณด้วย 223 นำ 223 มาเขียนเป็นตัวตั้งและคูณด้วย 3 นำ 3 ไปคูณกับ 3 ในหลักหน่วยนะคะ 3 คูณ 3 ได้ 9 ต่อไป 3 คูณ 2 ในหลัก 10 ได้ 6 เขียน 6 ให้ตรงกับเลข 2 ในหลัก 10 นะคะ 3 คูณ 2 ในหลักร้อย ได้ 6 เขียน 6 ในหลักร้อย คำตอบคือ 669 ข้อที่ 4 ค่ะ 2 คูณด้วย 303 นำ 303 มาเขียนเป็นตัวตั้งและคูณด้วย 2 นะคะ คูณในหลักหน่วย 2 คูณ 3 ได้ 6 คูณในหลัก 10 2 คูณ 0 ได้ 0 คูณในหลักร้อย 2 คูณ 3 ได้ 6 คำตอบคือ 606 นะคะ ข้อที่ 5 ค่ะ 4 คูณด้วย 122 นำ 122 มาเขียนเป็นตัวตั้งและคูณด้วย 4 4 คูณ 2 ได้ 8 เขียน 8 4 คูณ 2 ได้ 8 เขียน 8 ในหลัก 10 4 คูณ 1 ได้ 4 เขียน 4 ในหลักร้อย คำตอบคือ 488 นะคะ ข้อที่ 6 ค่ะ 5 คูณด้วย 110 นำ 110 เขียนเป็นตัวตั้งคูณด้วย 5 นะคะ นำ 5 ไปคูณ 0 ในหลักหน่วย 5 คูณ 0 ได้ 0 5 คูณ 1 ได้ 5 5 คูณ 1 ได้ 5 คำตอบคือ 550 นะคะ ต่อไปข้อ 3 ใหญ่ แสดงวิธีหาผลคูณ ข้อที่ 1 330 คูณด้วย 2 นะคะ เราก็จะนำ 330 มาเขียนเป็นตัวตั้งและคูณด้วย 2 คูณในหลักหน่วยนะคะ 2 คูณ 0 ได้ 0 คูณในหลัก 10 2 คูณ 3 ได้ 6 คูณในหลักร้อย 2 คูณ 3 ได้ 6 ได้เป็น 660 คำตอบคือ 660 นะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ 103 คูณ 3 นำ 103 มาเขียนเป็นตัวตั้งนะคะ และคูณด้วย 3 คูณในหลักหน่วยค่ะ 3 คูณ 3 ได้ 9 เขียน 9 ในหลักหน่วย ต่อไปนำ 3 ไปคูณ 0 ได้ 0 เขียน 0 ในหลัก 10 นำ 3 ไปคูณกับ 1 ในหลักร้อย ได้ 3 เขียน 3 ในหลักร้อย คำตอบคือ 309 นะคะ เขียนเป็นตัวเลขไทย ข้อที่ 3 ค่ะ 6 คูณด้วย 111 นะคะ ในข้อนี้นักเรียนจะเห็นว่าจากโจทย์ 6 เป็นตัวตั้ง 111 เป็นตัวคูณ แต่เวลาเรามาเขียนแสดงวิธีทำ เราจะสลับให้ 111 เป็นตัวตั้ง และคูณด้วย 6 นะคะ 6 คูณ 1 ได้ 6 6 คูณ 1 ได้ 6 6 คูณ 1 ได้ 6 ได้ 666 คำตอบคือ 666 ค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ 202 คูณ 4 นำ 202 เขียนเป็นตัวตั้ง และคูณด้วย 4 คูณในหลักหน่วยนะคะ 4 คูณ 2 ได้ 8 คูณในหลัก 10 4 คูณ 0 ได้ 0 คูณในหลักร้อย 4 คูณ 2 ได้ 8 ได้ 808 คำตอบคือ 808 นะคะ ข้อที่ 5 ค่ะ 332 คูณ 3 นำ 332 มาเขียนเป็นตัวตั้งนะคะ และคูณด้วย 3 คูณในหลักหน่วยก่อนค่ะ 3 คูณ 2 ได้ 6 ในหลัก 10 3 คูณ 3 ได้ 9 ในหลักร้อย 3 คูณ 3 ก็ได้ 9 คำตอบคือ 996 นะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่ 6 8 คูณด้วย 110 นำ 110 มาเขียนเป็นตัวตั้งนะคะ และคูณด้วย 8 คูณในหลักหน่วยค่ะ 8 คูณ 0 ได้ 0 ในหลัก 10 8 คูณ 1 ได้ 8 ในหลักร้อย 8 คูณ 1 ได้ 8 คำตอบคือ 880 นะคะ เขียนเป็นตัวเลขไทยด้วย